เยอะเยอะ
นี่นะ
ลูก
ไม่น่าจะนาน
มัน
มั้ง
สรุปสี่ทุ่ม
ไม่ขอมังได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเนาะ
อีกลูกกันยังไม่ออกเลย ไป ชีเพลงเอามายัง ชีเพลงเอากลับมายัง อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกไม่เห็นถือออกมาเลย เดี๋ยว
เอามาไหมเนี่ยเพลงอ่ะ
ชีเพลงอันไหน เอ เลยชีเพลงอยู่ข้างนอก
ชีบอ
เอาหมาใส่กระเป๋าไปยัง
อะไรอะไร
ใช้อันเดียวกันหรือเปล่า
จะเข้าไหมอ่ะ
เอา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 
ยกดีๆลูก
แทรกเนี่ย นั่งกับพื้นไหมเนี่ย
ไอ้คนก็เรียบร้อยเกิน
คนก็แมนแมน
สลับกันนะลูก
น่ากลัวมาก
จะจะเดินไปข้างหลังแล้วจ้ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
มันมีเสียงชอช้างด้วยเหรอ
ของไว้อยู่ไหน
เขาบอกสรรพคุณ วิธีการใช้นะ
ใส่ในรถ
ใช้ได้ทุกอย่างไง ตั้งแต่ทาหน้าทาตัวหอมกันเลยได้หมด
โปะตอนแขนไอ้เนี่ยร้อนๆอ่ะ โปะได้เลยนะ น้ำร้อนลวกแล้วก็โปะได้
อะไรกันสองคน
ใครไวมากเลย
สองมือหนูลูก
ใครไวมากเลยของกล้องหน้า
แมน
ไข่เดียวไปก่อนก็ได้
ก็ไม่ครบองค์โคตรหล่อเลย
เนี่ยใบเข้าไปแทน
ก้ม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  อ่ะ เล่นนะลูก
เดี๋ยวรีบเลยนะ
เล่นนะกล้องหน้าเรารีบเลยลูก
น้องแฟนคลับประชา
ติดเราหรือเปล่าเออ นี่ฝั่งนี้
ไอ้ขวาไม่ใช่ซ้าย
ไปต่อคิวต่อคิว ต่อคิวกันไหม เหมือนเหมือนแบบ
ไม่ สามารถอะไรอ่ะไม่สามารถซูมเข้าได้เลย
เนี่ยเนี่ย
ไปอ่ะ ไป ไป
อยากได้เครื่องไหนก็ไม่บอก
เออจะซื้อ ห้า เอ็กซ์ ก็ไม่บอก
ทิ้งขนาดนั้นเลยอ่ะ
เน็ตเดียวก่อนนะเน็ตระหว่างรอเดียวก่อนนะ
เดี๋ยวนี้พกด้วยอ่ะ เสียใจอุตส่าห์ดึงมา
ถ่ายไม่ติดอ่ะ อาหารคู่เลยอ่ะ
ทำไมแสงทำไมแสงมันแดงอ่ะ
ไฟมันไม่ตกตรงเนี้ย
ใช่ไหม
รู้แล้วทำไมถึงแดง
ทำไมอ่ะ
เปิ้ลเปิ้ลทำลูกหน้าแดงไง
ไอจีไอจีไอจี ไอจี อืมไม่ได้ซื้อ ต้องทำตามใช่ไหม เฮ้ย เราจะไปกดไลค์กันเงาโทรศัพท์เป็นสี่เหลี่ยมหน้าดำ ได้กลิ่นกะเพราอ่ะ
ขอกล้องหน้ารูปนึง
จ้า
เร็วขอกล้องหน้ารูปนึงหันมาเร็ว
กล้องหน้า
ก็นี่ไงกล้องหน้าแล้วเนี่ย
หน้าพวกหนู
ใช่
ปะ
พี่ขอคนเดียวแต่ได้หลายคนนะเนี่ย
ไปแล้วนะคะ
พี่ปอไปพี่ปอไปเต็มรถก่อน
ไม่รู้อาจจะอาจจะเขียนกล้องอยู่
เนส เนส
เนส มานี้
ขอบคุณนะคะ
ทาผิวตอนอากาศเย็นๆผิวแห้งๆอ่ะทาได้มันเป็นหมักผมก็ได้นะ
หมักผมก็ได้
Nature Republic
ใช่
เย่
Aloe Very
แล้วเวลาที่มันมันโดนน้ำร้อนลวกหรือโดนอะไรเงี้ยเอาไอเนี้ยใช่ลูกมันเป็นเจลโปะได้เลย
อ๋อว่านหางจระเข้เหรอคะ แหมทำไปเขียนอังกฤษเขียนว่าว่านหางจระเข้ก็จบ
ทาผิวได้เลยนะ ห่วย
ของเกาหลีลูก
อ๋อ Korea
เย่
Korea Korea
อ่าโอเคอ่ะ
คิมยอนชัวเป็นพรีเซนเตอร์
Okay, let's go.
Next station see you.
เย่
Next station.